ซูชินะคะน้องทานได้จะเป็นซูชิไข่หวานย่าง
อันนี้พาลูกมาทานชาบูชินะครับ วันนี้วันหยุดนะครับอ่ะต่อไปไปดูภาพกัน
อันนี้ ธรรมดาก็จะเป็นสายพานปกติเลยค่ะใช่จะมีเมนูตามนี้เลยค่ะจะมีสี่ตัวที่ว่าเดิมเคยอยู่นี่แต่ว่าปรับมาอยู่ในตัวนี้สี่เก้าเก้า อ๋ออันนี้จะมีเป็นหมูด้วยค่ะใช่แล้วก็จะมีเป็นซูชิอันนี้เป็นน้องทานได้นะคะจะเป็นไข่หวาน อ่าทั้งหมดเลยค่ะที่เพิ่มมา ก็จะมีสีที่ตรงนี้
อันนี้เข้าไปในร้านนะครับพอดีมาเป็นที่เปิดใหม่ ตอนนี้อยู่ชั้นสี่เดอะมอลล์บางกะปิ ครับ มาดู ได้ครับได้ มานั่งข้างพ่อสักคนไหม มาลูก นั่งข้างพ่อสักคนไหมมานั่งด้วยกันสองคนพี่น้อง
ปกตินะคะ
โอ้โหคุณแม่คุณลูกต่อซดกันใหญ่เลยโอ้โอ้เต็มเหนียวเลยนะจัดเต็มเหนียววันนี้ลูกสาวพ่อไม้ เอ้ย <laughs> ทำหน้าไม่อยากให้ถ่าย อันนี้ถือว่าเป็นการตั้งสรรค์กันไปในครอบครัวนะครับมาได้ เลือก